สวัสดีครับ
เช้านี้แมทธิวเข้าเทวาลัยตั้งแต่เช้าเลยนะครับและเป็นธรรมเนียมของบ้านเราเมื่อเจอหน้ากันแล้วต้องทักทายและส่งยิ้มให้กันเสมอแต่วันนี้แมทธิวทักทายทุกคนได้ไม่นานนะครับเพราะว่าวันนี้แมทธิวต้องทำงานช่วยอาจารย์คนเดียวทั้งวันเลยครับ มาถึงปุ๊บต้องรีบเตรียมห้องทำงานให้อาจารย์ก่อนเปิดไฟเปิดแอร์เตรียมโต๊ะทำงานจริงๆแล้วหน้าที่นี้เป็นของเอ็มนะครับแต่วันนี้เอ็มไม่อยู่ครับและหลังจากเตรียมห้องทำงานเสร็จเรียบร้อยเมื่ออาจารย์มาถึงต้องเตรียมร่มเพื่อมารอรับอาจารย์ด้านหน้าครับ
ครับ
เป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ มาถึงห้องทำงานอาจารย์ก็เริ่มงานทันทีครับ ส่วนแมทธิวก็ลงไปดูความเรียบร้อยด้านล่างเพราะว่าวันนี้ลูกหลานปู่นาคาจักรพรรดินำดอกบัว หนึ่งพัน ดอกมาแก้บนปู่นะครับจริงๆแล้วมีแบบนี้มาทุกวันเลยนะครับบางวันหลายหมื่นดอกเลย หลังจากนั้นแมทธิวก็ขึ้นมาพิมพ์งานเตรียมเอกสารและเตรียมองค์การสำหรับพิธีบวงสรวงปู่นาคาจักรพรรดิขอทรัพย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ครับ
สวัสดีครับพี่สา อยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
และหลังจากนั้นต่อด้วยไปดูความเรียบร้อยที่หน้าเทวาลัยครับเพราะว่าในทุกๆวันอาจารย์จะงานยุ่งมากๆงานเหล่านี้เอ็มและแมทธิวจึงรับหน้าที่ในการดูแลช่วยอาจารย์ครับ
ผ่านบัตรเครดิตด้วยนะนะ
ทุกคนน่าจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ็มกับโดนัทหายไปไหน
ธนาคารนะคะ
อยู่นี่ครับตอนนี้กำลังเตรียมขึ้นเครื่องเดินทางไปที่ไต้หวันเพื่อไปเตรียมงานพิธีปลุกเสกปี่เซียะจักรพรรดิครับจริงๆแล้วทั้งสองคนเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนตอนตีสองแล้วนะครับไปกันสองคนเลยส่วนอาจารย์และทีมงานที่เหลือตามไปวันพรุ่งนี้ครับ
เหมือนว่าอยู่แบบหนึ่งเดือน
สภาพเอ็มแล้วก็โดนัทตอนนี้ถึงไต้หวันหนักเอาการเลยนะครับหมดแรงและต้องดมยาตลอดทางเลยเพราะว่าก่อนเดินทางเราทุกคนก็ทำพิธีลงพลักหน้าทองให้กับทุกคนตั้งแต่ตีสามครับ
อันนี้จะเป็นร้านลับๆที่เทวาลัยนะครับ เป็นที่ฝากท้องของ
ตัดภาพมาที่แมทธิวนะครับที่ตอนนี้กำลังเดินหากับข้าวให้กับอาจารย์ครับวันนี้อาจารย์อยากทานก๋วยเตี๋ยวครับและเป็นก๋วยเตี๋ยวข้างหลังเทวาลัยของเรานี่เองครับและนี่เป็นครั้งแรกของอาจารย์ที่จะได้ลองชิมด้วยนะครับ
วันนี้อาจารย์อยากชิมก๋วยเตี๋ยว
อืม
เอาเส้นเล็กต้มยำนะใส่ไปเลย
ได้ทุกอย่างยกเว้นเนื้อค่ะ
นี่น่ากินอยู่เนาะ
หน่อไม้ไก่ด้วย
ส่วนแมทธิวน่าจะทานข้าวแกงนะครับเพราะว่าดูแล้วน่ากินมากๆ
ค่อยเอาอันนี้ด้วย
ราดข้าวไปเลยไหมคะหรือว่า
ถุงหนึ่งไม่ไม่แยกแยก
แยกเนาะได้เลย
มีข้าวเปล่าไหม
มีจะมีอันนี้หนูเพิ่มหมูแดงให้ด้วยนะคะ
ไปดิ
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ ไป
ขอบคุณค่ะ
ได้ก่อน
ปรุงแล้วก็ได้เสียมยันโคตรแซ่บ
ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วกับข้าวก็พร้อม ต่อไปนี้ต้องไปเตรียมกับข้าวให้กับอาจารย์ครับ เดินไปยิ้มไปคุยไปเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกคนในทีมเลยครับ ปกติแล้วอาจารย์ทานเส้นหมี่ขาวนะครับ แต่วันนี้หมดก็เลยได้ทานเส้นใหญ่แทน แมทธิวจะเข้ามาเตรียมกับข้าวให้อาจารย์แบบนี้ทุกวันนะครับ หน้าตาน่าทานมากเลยครับ อาจารย์ชอบทานอาหารบนโต๊ะทำงานครับ ทำงานเสร็จก็ทานเลย และหลังจากทานเสร็จก็ทำงานต่อเลยครับ หลังจากนั้นแมทธิวก็ไปยืนรอรับคำแพงแล้วก็ซอเวนะครับ เพราะว่าวันนี้ต้องเข้ามา fitting ชุดสำหรับไปงานแต่งของคุณลีซอครับ ซอเวมาพร้อมกับสายฝนและก็ตะกร้าน้อยประจำตัวครับ ส่วนคำแพงดีใจมากๆที่ได้มาหาปาปาที่ออฟฟิศครับ
สวัสดีครับ
เห็นครับ ในขณะที่คำแพงกำลังวิ่งเล่นในห้องทำงานของป๊าป๊าอยู่ แมทธิวก็เดินไปรอรับคุณรี่ เพื่อเอาชุดขึ้นมา fitting ต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะโหได้เจอตัวจริงสักที เดี๋ยวนี้ลองทั้งสองชุดค่ะ คือลี่ทำมาสองสี ทีเนี้ยเนี่ย สีหนึ่งมันเข้ม สีหนึ่งมันเป็นพาสเทล
อ่ะพาเทล
คิดว่าคิดว่าคนนี้น่าชอบพาสเทล
ใช่
ใช่ ก็เลยก็เลยเอาเอามาให้เป็น choice
อ๋อกางเกงเสร็จแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วคุณเวจะ
เตรียมไปลองกางเกงก่อนก็ไปใส่กางเกงก่อน
สีไหนดี
สิ่งนี้ก็ได้
โอเค ได้ค่ะ
ต้องได้เพราะเขาสีเข้ม
โอเค ส่วนของคุณเอจะเข้มกว่านิดหน่อยค่ะ
ได้ครับคุณรี่ตัดชุดให้เราด้วยโทนสีฟ้าน้ำเงินครับ โดยซอเวจะลองเป็นคนแรกนะครับ แต่ดูเหมือนว่ากางเกงของซอเวจะแน่นไป เพราะว่าใช้ไซส์ของอาจารย์ในการตัดนะครับ ต้องให้คุณรี่ช่วยแก้ใหม่ให้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเขาลองใส่ดูก่อนนะเขาเนี่ยน้ำหนักผมก็ขึ้นหนึ่งกิโล
มันแน่นไปไหม
ตรงขาเนาะ
แน่นไปค่ะ งั้นลี่เอาช่วงสะโพกล่างกับหน้าขาออกหน่อย ไอ้น่องขาได้
ส่วนของอาจารย์ตอนนี้ต้องเอาเสื้อเข้าอีกนะครับ เพราะว่าน้ำหนักลดลงอีกแล้ว
นี่น่าจะปล่อยชายให้ทั้งสองท่านลงอีกนิดนึง จะได้ทำให้ดูเอวสูงขึ้นหน่อย
ใช้กางเกงเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่จริงใช่จริงเสื้อเสื้อโอเคว่ะ
วันนี้ทำงานกันตั้งแต่เช้าจนถึงหกโมงเย็นเลยครับ และแมทธิววันนี้ช่วยอาจารย์คนเดียวทั้งวันเลย และพรุ่งนี้เช้าเราต้องเดินทางไปไต้หวันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่อาจารย์ที่ทำงานหนัก แต่คือแมทธิว เอ็ม วายุ และทุกๆคนในทีมงานของอาจารย์ ทุกคนทำงานกันหนักมาก และไม่ได้ทำงานหนักแค่วันเดียวนะครับ แต่เราทำงานหนักกันทุกวัน แต่ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหน งานทุกงานที่เราทำจะขับเคลื่อนด้วยความสุขเสมอ และความสุขจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่มีความรักเป็นพื้นฐาน อาจารย์จึงสอนทุกคนในทีมเสมอนะครับว่า ทุกครั้งที่เราทำงาน ต้องทำงานบนพื้นฐานของความรัก เริ่มต้นจากการรักตัวเอง รักในอนาคตตนเอง รักในงานที่ทำ รักในหน้าที่ รักเพื่อนร่วมงาน เมื่อทุกอย่างเริ่มต้นจากความรัก ความสุขจึงเกิดขึ้นได้ไม่ยาก อาจารย์ขอส่งความรักให้กับศิษย์ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ